พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนแล้วเก็บดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูมาตั้งหลายหนละเสียบหล่นเสียบหล่นตั้ง5-6 ที ตกใจนะตื่นมาตีสี่ ตกใจนะตื่นมาตีสี่ เฮ้ยเอาใหม่สิ ตกใจตื่นมาตีสี่ มาตัวแทนสักคนหนึ่งสักคนหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วทางนู้น
ตกใจเอาผมเลย มา ตกใจตื่นมาตีสี่
ใหญ่ยาว
ฮ่า ของนุกใหญ่จัง
เปิด
ไปถึงก็ชวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกและกะสีกะสิกและน่ารักน่าดี เที่ยวมาออกอโซ ทำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่วันวันถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดแล้วพอหยุดลงปั๊บมึบมับมึบมับเขาจับเขาจี้ ตกใจแล้วตื่นมาเสียนี่
เฮ้ย
คนเกาหลีเขาอีกลองสิ
ล องคังจียุนพูดเป็นภาษาเกาหลีแบบนี้สิ
อ่ะ ทางนั้นผมแล้วทางนี้คุณมาคุณเลือกเอาเลยใคร
มาเลย อันยองฮาเซโย อย่าให้เสียชื่อเกาหลีคุณต้องพูดเป็นเกาหลีโอเค
เอางี้เพื่อไม่น้อยหน้า คุณค้างเลยเชื่อผม เอาเลย
มา
อ่ะเอาเลยเอา เดี๋ยว ตกใจและตื่นมาเสียนี่
ว้าวนุกโนมุโท
แปลว่าอย่างวะเนี่ย
เดี๋ยวไปถามคำแปลเขาด้วย
ฮะ มันแปลว่าอะไรครับ โนนางมุโทอะไรสักอย่างนี้อ่ะ
นอนนั่งมดโทซะด้วยนะ
เอาสักหนึ่งรอบสักหนึ่งรอบเอาภาษาเมื่อกี้แหละมา
มา
โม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  คอมเมน โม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  ตกใจและตื่นมาเสียนี่
ว้าวนุกโนมุช่วย
นอบูช่วยอะไรสักอย่างนี่แหละ มันแปลว่าอะไรอ่ะ
นุกไข่ใหญ่จัง ทำไมคุณต้อง แบบนี้ด้วยอ่ะ ฮะ ทำไมคุณเคยเห็นไข่ผมเหรอทำไมคุณ